ครับผมสวัสดี ตอนเช้านะครับผมเดี๋ยวมาดูชมกันเลยนะครับผมก็มี ตัวนี้นะกำลังออกดอก นี่เป็นมายานะครับผมมาเปลี่ยนสีได้ แล้วก็มีตัวนี้ดอกสวยนะ แหมไม่โฟกัสให้ไหม โอเคเดี๋ยวค่อยกลับมา อันนี้ก็ดอก เก่าๆแต่ก่อนที่เคยทำเอาไว้นะ นี่ดอกสวยเห็นไหม ไปแล้วภาพ กลับมาแล้วโอเคตามนี้แหละนะ อันนี้โครงสร้างรากสวยนะ ชุดนี้3ต้น250 บาทนะครับผม3ต้นนี้250 บาทรับไปเลย3ต้นในราคา250 บาทไม่มีค่าส่งครับผม ก็เช้านี้มาเท่านี้ครับผมขอบคุณท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณ และก็จบเพียงนี้ครับผมสวัสดีครับผม